รายงานประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนในโควตาพิเศษ แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดย นางสาวกรรณิการ์ อาสนาทิพย์ ตำแหน่งครูวิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนฝางวิทยายน อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น สหวิทยาเขตแก่นนครราชพฤกษ์ หนึ่ง ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน หนึ่งจุดหนึ่ง ชั่วโมงการสอนต่อสัปดาห์ ปฏิบัติหน้าที่สอนวิชาคณิตศาสตร์ ส่งเสริม Active Learning กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลดเวลาเรียน กิจกรรมสร้างสรรค์สังคม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง สอง จำนวน ยี่สิบหก คาบต่อสัปดาห์ หนึ่งจุดสอง งานพิเศษ ร่วมกับคณะผู้บริหารในการปฏิบัติหน้าที่กรรมการกลุ่มบริหารงบประมาณ หัวหน้างานพัสดุ งานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา พร้อมทั้งส่งเสริมเพื่อนครู รักษาวินัยและจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่งจุดสาม โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่รับผิดชอบ หนึ่ง โครงการพัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สอง โครงการพัฒนาส่งเสริมการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สาม โครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะนักคณิตศาสตร์น้อย สี่ โครงการจัดการเรียนการสอนด้วยภาษาอังกฤษบูรณาการในการสอนคณิตศาสตร์ ห้า โครงการคนดีศรีฝางวิทย์ หก โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เจ็ด โครงการงานส่งเสริมและพัฒนาทางวิชาการ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะทางด้านวิชาการ ให้มีความรู้ความสามารถเข้าสู่การแข่งขันทั้งระดับภาคและระดับประเทศ หนึ่งจุดสี่ ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน นักเรียนได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยระบบนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมิน และรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจน นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะกระบวนการทางด้านคณิตศาสตร์ มีเอกสารรายงานผลการปฏิบัติงาน และผลการประเมินนักเรียนรายบุคคล สอง ผลการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ดำเนินการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้คณิตศาสตร์เป็นฐาน Math Basic Learning บูรณาการนวัตกรรมและเทคโนโลยีเข้าด้วยกัน ซึ่งสามารถพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนได้เป็นอย่างดี สาม ผลการประเมินภายนอก ผลการประเมินตนเอง เอส เอ อาร์ ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพโดยวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการและความสนใจของตนเอง และผลการประเมินคุณภาพภายนอกจาก สมศ จากการประเมิน เอส เอ อาร์ ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ในระดับ ดี ทุกมาตรฐาน สี่ ผลการดำเนินงานตามนโยบาย ดำเนินการพัฒนาตนเองด้วยรูปแบบต้นฝางโมเดล จัดการศึกษาตามนโยบายอย่างมีคุณภาพตามรูปแบบเสี่ยวสมาร์ทโมเดล มีการสร้างบทเรียนออนไลน์และดำเนินงานตามนโยบายของ สพฐ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด ห้า รางวัลและผลงาน ร่วมกับคณะผู้บริหาร คณะครูและบุคลากร ส่งผลให้โรงเรียนฝางวิทยายน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง หน่วยงานภาคีเครือข่ายภาครัฐดีเด่น